ผู้ติดตามศูนย์คนก็เป็นนายหน้า TikTok ได้ ทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นเข้าไปในแอป TikTok กดคำว่าโปรไฟล์ หลังจากนั้นกดที่ สาม ขีดมุมขวาบน หลังจากนั้นเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปที่คำว่าบัญชี คลิกที่ข้อมูลผู้ใช้ เช็คว่าอีเมลกับวันเดือนปีเกิดถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องก็แก้ไขให้ถูกต้อง วันเดือนปีเกิดตรงนี้ต้องตรงกับข้อมูลบนบัตรประชาชนของผู้ที่จะเปิดบัญชี TikTok Shop ต่อมากดไปที่คำว่าสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจ แล้วให้กดคำว่าถัดไป ตรงเลือกหมวดหมู่ให้เลือกตามหมวดหมู่สินค้าที่เราจะขาย กรอกแบบคร่าวๆไปก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตรงหมวดหมู่เป๊ะๆ หลังจากนั้นเราก็สามารถเพิ่มอีเมลได้ หรือจะกดข้ามก็ได้เช่นกัน หน้าจอก็จะขึ้นว่าโปรไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้ว และให้เราสร้างวิดีโอ ตรงนี้เรายังไม่ได้ทำวิดีโอขายของ ก็ให้เลือกคำว่าเอาไว้คราวหน้า ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนจากบัญชีแบบส่วนตัวมาเป็นบัญชีธุรกิจ หลังจากนั้นให้ทุกคนเข้าไปโหลดแอป TikTok Shop Seller Center หลังจากติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการสมัครสมาชิก โดยกดเลือกที่คำว่าลงทะเบียนด้วย TikTok ขั้นตอนการสมัครสมาชิกจะมีให้เราใส่ชื่อนามสกุลจริง และให้ใส่รูปบัตรประชาชนของเรา พร้อมทั้งให้ใส่วันเดือนปีเกิดและหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งชื่อนามสกุลต้องตรงกับบัญชีธนาคารที่เราใช้รับเงินด้วย เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ระบบจะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบ รอสักพักให้ระบบทำการตรวจสอบข้อมูล ถ้าเราผ่านเรียบร้อยคำว่ากำลังตรวจสอบก็จะหายไป ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครนายหน้าค่ะ ต่อจากนี้เราก็สามารถทำการเพิ่มสินค้าแล้วไปเริ่มติดตะกร้ากันได้เลย การเพิ่มสินค้าสามารถทำผ่านแอป TikTok Shop Seller โดยกดที่คำว่าเพิ่มสินค้าตรงนี้ หรือจะทำผ่านแอป TikTok โดยตรงก็ได้เช่นกัน โดยเมื่อเปิดเข้าไปในแอป TikTok ก็จะเห็นสัญลักษณ์ตะกร้าขึ้นอยู่ เราก็สามารถกดเข้าไปเพื่อเพิ่มสินค้าได้ ใครที่มีสัญลักษณ์ตะกร้าแบบนี้แล้ว แต่ยังไม่รู้จะเพิ่มสินค้าตัวไหนดี สามารถเข้าไปดูรายชื่อสินค้าขายดีบนเว็บ Kalodata ได้เลยนะคะ ทดลองใช้งานฟรี เจ็ด วันค่ะ